นางลาวัณย์ กิจพิบูลย์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูล เกิดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2504 อยู่บ้านเลขที่ 20/59 หมู่ 7 ตำบลจันทนิมิตร อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2518 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนวัดตะปอนน้อย ประมวลวิทยาคาร จังหวัดจันทบุรี พุทธศักราช 2521 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนขลุงรัชดาภิเษก จังหวัดจันทบุรี พุทธศักราช 2523 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรี พุทธศักราช 2525 สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาขั้นสูง วิทยาลัยครูจันทบุรี พุทธศักราช 2529 สำเร็จการศึกษา ศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ วันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526 ทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการในตำแหน่งครู 2 โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูล จังหวัดจันทบุรี วันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2526 บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการในตำแหน่งครู 2 โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูล จังหวัดจันทบุรี วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2530 ปฏิบัติหน้าที่อาจารย์ 1 โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูล จังหวัดจันทบุรี วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2535 ปฏิบัติหน้าที่อาจารย์ 2 โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูล จังหวัดจันทบุรี วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2549 ปฏิบัติหน้าที่ครูชำนาญการ โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูล จังหวัดจันทบุรี วันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2551 ปฏิบัติหน้าที่ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูล จังหวัดจันทบุรี เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา อุดมการณ์ในการทำงาน รักและศรัทธาในอาชีพครู รู้หน้าที่ตน มุ่งพัฒนางานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอันเป็นผลดีต่อราชการ ผลงานที่ได้รับรางวัลดีเด่น ได้รับรางวัล 100,000 ครูดี ประจำปีพุทธศักราช 2555 ได้รับรางวัลข้าราชการครูดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2556 ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ประจำปีพุทธศักราช 2560 กตัญชลีกษีณามุทิตาจิต มอบแด่คุณครูลาวัณย์ กิจพิบูลย์ แว่วเสียงเพลงไพเราะเสนาะหู ลิขิตครู คณิตศิษย์กล่าวขาน ครูลาวัณย์ กิจพิบูลย์ผู้เชี่ยวชาญ ทั้งชำนาญศาสตร์ศิลป์การดนตรี 39 ปีที่พร่ำสอน เปรียบอาภรณ์สูงค่าสง่าศรี ครูสร้างคนฉลาดล้ำนำชีวี ศิษย์ได้ดีมีวิชาสมค่าตน งานพัสดุบรรลุด้วยช่วยกูลเกื้อ การลูกเสือสอนสั่งบังเกิดผล โรงเรียนดีต้นแบบน่ายินยน ทุกแห่งหนส่องสว่างทางปัญญา วานเกษียณวอนเทวาเทพอารักษ์ ช่วยพิทักษ์คุ้มครองผองภัยหนา คิดสิ่งใดสมหวังดังเจตนา สุขหรรษาปรีเปรมเกษมเทอญ
ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ตอนนี้เหลือ 30 มาดูเจอ สูตรเสริมว่า กลางมีสองตัว